สวัสดีอีกครั้งครับ หายไปนาน เคยพูดเรื่องการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วันนี้จะพูดถึงคณิตศาสตร์บ้างคือเลขคณิตนะ เพราะว่าเลขระบบโรมันโบราณเนี่ยมันจะมีตัว x ตัว v ตัว i อย่างเช่น iv เนี่ยเท่ากับห้าลบหนึ่งแปลว่าสี่ i i i เนี่ยแปลว่าสามอะไรเนี่ย x i แปลว่าสิบเอ็ดใช่ไหม แต่ ix เนี่ยแปลว่าสิบลบหนึ่งคือเก้า เก้านี่เขาไม่เขาจะไม่เขียนว่า v ขีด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  คือเขาจะไม่เขียนว่าห้าสี่นะเขาจะเขียนว่าสิบลบหนึ่งคือ ix อย่างแปดนี่ก็เขียนเขียนได้สองวิธีคือ v i i i คือห้าบวกสาม หรือว่า i i x คือสิบลบสองเท่ากับแปด มันยุ่งยากมากระบบเลขโรมันโดยเฉพาะเวลาบวกลบคูณหารอะไรเนี่ยมันยุ่งมากนะจึงมีการนำตัวเลขระบบของอินเดีย อินเดียคือผู้ประดิษฐ์เลขศูนย์ คือเลขฐานสิบที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ย หนึ่งศูนย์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 เนี่ยมัน ความสะดวกของโรมันคือไม่ต้องจำเยอะของอินเดียต้องจำหนึ่งถึงเก้าเลย คือทุกตัวต่างกันแต่ของโรมันเนี่ยจะจำแค่ห้าระบบก็เป็นห้าระบบหนึ่ง เช่นอย่างที่บอกอ่ะสามก็คือห้าลบสอง แปดก็คือห้าบวกสองเขาคิดว่าเขาจำน้อย แต่อินเดียลำบากแค่ว่าจำหนึ่งถึงเก้าจำหมดทั้งเก้าตัวเลยแต่หลังจากนั้นสบายนะไม่ต้องมี x v m c c แปลว่าร้อย m แปลว่าพันนะ สามพันก็ต้อง m m m นะ สามพันห้าร้อยก็คือ m m m เอ่อ l อะไรอย่างเนี้ย L หรือ C เนี่ยมันจะแปลว่าห้าร้อยคือเขาจะจำห้าสิบ อ่าแล้วก็ห้าร้อยร้อย พันห้าพันอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาลบด้วยหักด้วยห้าด้วยสามด้วยสี่อะไรอย่างนี้ นะ ผู้ที่นำเลข อินเดียเข้าไปสู่อาหรับ และ จากอาหรับเนี่ยเข้าไปในยุโรป เป็นเวลานานกว่าที่ชาวยุโรปจะยอมรับเอาเลขอินเดียใช้เวลาเป็นสิบกว่าปี สิบห้าปีอะไรอย่างนี้กว่าที่จะพบว่าเออ เราอย่าคำนึงถึงศักดิ์ศรีมากไปเลยในเมื่อระบบของคนอื่นเนี่ยแต่แรกเขาเรียกว่าระบบเลขอาหรับนะ แต่ทุกวันนี้รู้แล้วว่าอาหรับนั้นอ่ะ เอามาจาก อินเดียโบราณนะฮะอินเดียคือผู้ประดิษฐ์เลขสมัยใหม่ให้เราใช้ทุกวันนี้ ก็เลยเรียกว่าเอาละให้เครดิตว่าด้วยว่า อินโดอาหรับิก แต่ก่อนเรียกว่าระบบเลขอาหรับิกอินเดียบอกเฮ้ยไม่ใช่เว้ยนี่ของฉัน อาหรับไปเอาไปจากฉันและผู้ที่นำระบบเลขจากอาหรับเข้าสู่ยุโรป คือมิสเตอร์ ฟิโบนัชชีชาวอิตาเลียนนะฮะผู้นี้ มีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อระบบคณิตศาสตร์ของ เรเนซองส์ที่จะไปบูมในอิตาลีในยุคปีคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ อะไรอย่างเนี้ย หรือ สิบห้า ฟิโบนัชชี ได้คิดค้นตัวเลขระบบที่เรียกว่า Fibonacci number คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคือสอง สองบวกหนึ่งคือสาม สามบวกสองเป็นห้าแล้วก็ห้ามาบวกสามเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามเอาสิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ดบวกสิบสามเป็นสามสิบสี่แล้วสามสิบสี่บวกยี่สิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า บวกอย่างเงี้ยห้าสิบห้าบวกสามสี่เป็นแปดสิบเก้าบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง สองพัน กว่า สามพัน กว่าบวกไปเรื่อยไม่ลองไปทำดูนะเป็นการบ้าน แปดส่วนห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ่อเอ่อห้าสิบห้าส่วน ยี่สิบสี่ สามสิบสี่เนี่ยเอามาหารกันดู ยิ่งยิ่งตัวไกลออกไปไกลออกไปมันจะเข้าสู่ สัดส่วนเขาเรียกว่า Fibonacci ratio คือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ศูนย์สามสี่ อะไรเงี้ย หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ศูนย์สามสามเก้าเก้า ยิ่งคิดไกลออกไปไกลออกไปมันจะได้ประมาณนี้ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เรียกว่า Fibonacci ratio ตัวนี้สำคัญยังไง ตัวนี้จากการค้นพบของ ใครคนหนึ่งนะ นัก <laughs> วิทยาศาสตร์ชาวไทยค้นพบว่ามันเป็น อัตราส่วนที่กำหนด โครงสร้างอะตอมแบบใหม่คืออัตราส่วน นิวตรอนต่อโปรตอน สูงสุดนะ คือประมาณ หนึ่งจุดหก คือ สี่ส่วนสาม พาย หารด้วย Fibonacci square นะฮะหรือ สี่ส่วนสี่ พายหารด้วยสาม phi square นะเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดห้า นั่นคือ หนึ่งจุดหก นั่นเอง นะ ทำไมบอกว่าตัวเลขนี้ศักดิ์สิทธิ์สำคัญตัวเลขนี้เป็นตัวเลขสูงสุดของ จำนวนนิวตรอนของธาตุทั้งหลายทั้งหมดในตารางธาตุจะไม่เกินกว่า หนึ่งจุดหก คือ สี่ พาย หาร สาม phi square นะ หรือพายส่วน ศูนย์จุดเจ็ดห้า phi square นั่นเอง สี่ส่วนสาม กลับมาเป็น สามส่วนสี่ ข้างล่าง สามส่วนสี่ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้ ในพลูโตเนียมมันจะได้ หนึ่งจุดห้าเก้าหก ในยูเรเนียมจะได้ หนึ่งจุดห้าแปดเจ็ด ต่อไปเราก็จะรู้ว่าสัดส่วนนี้มีวิธีเขียนอย่างนี้ เขียนด้วย ทริโบนัชชีหรือไตรโบนัชชี t กำลังสามก็ได้ นะต่อไป ทริโบนัชชีนี่ เอ่อหนึ่ง หนึ่งจุดหกนี่ก็คือ หนึ่งจุดห้าแปดเจ็ด ของยูเรเนียมเนี่ยมันจะเท่ากับ พาย square หารด้วย ทริโบนัชชี t กำลังสามนะ คือประมาณ หนึ่งจุดห้าแปดหก ซึ่งน้อยน้อยกว่านะน้อยกว่า หนึ่งจุดหก อยู่ดี นั่นก็คือจำง่ายๆว่าเป็น หนึ่งจุดหก แต่จำละเอียดก็คือ หนึ่งจุดห้าแปดเจ็ด ยูเรเนียมนะ ส่วนพลูโตเนียมคือ หนึ่งจุดห้าเก้าหก จะเห็นว่า หนึ่งจุดห้าเก้าหก นี้ก็คือ หนึ่งจุดหก นั่นเอง ต่อไปจะพูดว่าตัวเลขสำคัญโครงสร้างนี้สำคัญอย่างไร ลึกๆแล้วโดยละเอียดแล้วมันจะ สัมพันธ์กับธาตุเรนดอนคือธาตุที่ แปดสิบแปด แต่ตอนแรนดอนนี่สัดส่วนจะเป็น หนึ่งจุดห้าแปดหนึ่ง นะ จำนวนนิวตรอนต่อจำนวนโปรตอนคือยังน้อยกว่าพลูโตเนียมยังน้อยกว่ายูเรเนียมอีก โครงสร้างตัวนี้สำคัญก็คือ มันจะตอบคำถามว่าการเรียงอะตอมของเราแบบในนิวเคลียสเนี่ย โครงสร้างความเชื่อแต่เดิมในฟิสิกส์เนี่ยโครงสร้างมันอัดกันแน่นอยู่เล็กมากประมาณหนึ่งใน สี่หมื่น หรือหนึ่ง หนึ่งส่วนหกหมื่นของขนาดอิเล็กตรอนวงนอก ซึ่งหลักการของความคิด ผมไม่ใช่ conspiracy นะความคิดข้อโต้แย้งผมคิดว่าการจัดเรียงนิวตรอนที่ไร้ระเบียบอัดเป็นก้อนเขาเรียกว่าทฤษฎีหยดน้ำเนี่ยนะ มันไม่สามารถที่จะ control ระดับของอิเล็กตรอนวงนอกซึ่งเป็นวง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 กันอยู่นี่จัดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เอส พี ดี เอฟ นะ การอัดตัวที่ไร้ระเบียบของเขาเรียกว่านิวเคลียสทฤษฎีเก่าทฤษฎีปัจจุบันนี้ การอัดแน่นประมาณนั้นนะไม่สามารถจัดเรียงระเบียบอิเล็กตรอนออกไปเป็นชั้นๆ เอส พี ดี เอฟ เอส พี ดี เอฟ เนี่ยสอง แปด สิบแปด สามสิบสอง สิบแปด แปด สองเนี่ยสอง แปด สิบแปด สาม สองคือเลขคงที่ของอ่า อ่าสองคูณหนึ่งกำลังสอง สองคูณสองกำลังสอง สองคูณสามกำลังสองแล้วก็สองคูณสี่กำลังสอง สองคูณหนึ่งกำลังสองก็คือสองนั่นเองสองคูณสองกำลังสองคือแปด สองคูณสามกำลังสองคือเก้า สองคูณเก้าก็คือสิบแปดใช่ไหมสองคูณสี่กำลังสองคือสองคูณสิบหกคือสามสิบสอง สอง แปด สิบแปด สามสิบสองแล้วก็ถอยกลับมา เป็นสิบแปด แปด สอง นี่คือหลักการโครงสร้างของอิเล็กตรอนซึ่งจัด กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยหลักของเรขาคณิตคือ สอง เอ็น กำลังสอง เป็นไปไม่ได้ที่นิวคลีออนที่อัด กันอย่างเขาเรียกว่า magic number ไปอ่านค้นดูเลยนะมันไม่มีคำอธิบายอะไรเลยมันมัน random คือมัน ระเกะระกะการจัดระเบียบของนิวตรอนซึ่งไร้ระเบียบ ไม่สามารถจัดเรียงระดับอิเล็กตรอนเป็นเช่นนั้นได้จึงเกิดทฤษฎีใหม่ ของการจัดเรียงโครงสร้างอะตอม ทำไมถึงจะต้องมีการจัดระเบียบของโครงสร้างอะตอมแบบใหม่ ก็เพื่อที่จะ สร้าง อะตอมหรือโลหะเป็นไปได้ว่าจะมีแรงยึดเหนี่ยวที่ผมเคยพูดไว้ว่า มันอาจจะทนความร้อนหรืออุณหภูมิหลอมเหลวเนี่ยได้ถึง ห้าหกพัน องศา อย่างที่อ้างว่ายานเฮลิโอสเนี่ยเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ยโอ้ทนอุณหภูมิได้มากเลยสูงเลยจริงๆแล้วก็พันกว่าองศาจะเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะสามารถมีโลหะอุณหภูมิของจุดหลอมเหลวของ เราพูดว่าเป็นโลหะนะโดยมากที่ทนความร้อนมักจะเป็นโลหะสูงกว่านี้สูงกว่า ทังสเตนสูงกว่าไทเทเนียมหรือไทเทเนียมอลลอย ก็หวังใจว่าทฤษฎีอันนี้คือนอกเหนือไปจากความ ทฤษฎีคัดค้านเรื่องฟิวชั่นนะ ว่าฟิวชั่นไม่ได้เกิดพลังงานแต่ฟิวชั่นเตรียมวัสดุคือฮีเลียมสามหรือฮีเลียมสี่ที่พร้อมจะแตกตัวให้พลังงาน จาก